สบายดีทุกคนเด้อสบายดียามแลงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เช้าม่อมเอ้ยไม่แม่น <laughs> ลงพี่น้องขอโทษขออภัยมื้อนี้ก็สาวดาวจะพามาแกงหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ก็ได้อยู่กำหนึ่งเนาะถือว่าแบบแกงโหลมหั้นนะแบบคึดจะกินพี่น้องเอ้ยคึดจะกินแกงหน่อไม้ก็เลยได้หน่อไม้น้อยเดียว แต่ว่าอย่ามาแกงโหลมเนาะเซอร์เฮ็ดแน่เซอร์กระดูกแน่พี่น้องเอ้ยตอนนี้หน่อไม้เฮาก็จืดแล้วเนาะเฮาก็จะแกงเลย เฮาก็สิเซอร์ข้าวเบอร์ลงไปเนาะ หน่อไม้ก็ได้อยู่กำหนึ่ง ได้อยู่ถ้วยหนึ่งเนาะแกงแบบ เสื้อกระดูกเสื้อเห็ด อืม นี่กระดูกเฮากับโคเรียบร้อยพี่น้องเลย เฮาโคสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ มันจังหอมหั่นนะ พอดีแบบว่า ได้ถ้วยหนึ่งอะนะถ้วยดินหนึ่ง อุบอุบอุบแล้วนี่หน่อไม้ก็ได้อยู่กำหนึ่งเพราะว่าฮักอยู่ฮักก่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย หดผักมื้อเช้านี่เห็นแล้วก็เลยว่าเอามาแกงกินแหลงนะว่ะ ความจะบ่หม้อนี่แก เสื้อเฮ็ดแน่เฮ็ดก็เฮ็ดนางผ้ามาจากสวรรค์ <laughs> เฮ็ดนาดำนี่ เสื้อเฮ็ดแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนางผ้าดอกจุ้มจุ่มแกงลมมิดเลยนะ หน่อไม้กับหน่อไม้ยามแลงมันก็อึดเนาะยามนี้ ก็ได้ไม่ลายหั้นนะ ก็เลยมาแกงอันนี้ตื้มน้ำก่อนจักหน่อย อืม ใส่กระดูกแน่ แกงหม้อน้อยได้อยู่ถ้วยหนึ่ง ถึงจะกินพี่น้อย ไม่ได้กินแกงหน่อไม้ลายมือเลย หน่อไม้นี่ก็กินยามเลยก็มีเวอร์ โอ้อาหารรักแล้วแต่ขาวยังน้อยเนาะนี่ ใหญ่นำหน่อไม้นี่แหละพี่น้อย ตะกี้แห้งแล้วไปหาหน่อไม้บง อันนี้มันยังมีหอดยามพ่นเนาะ ยามพ่นนี่สิได้กินตลอดอยู่ นี่ยามแล้ง นี่ก็ได้กินตั้งแต่มื้อไปหาเอ้ยเอ้ยพุ่นแหละตั้งแต่แกงเหือดเอ้ยมื้อนั้น หาก็อยู่มาแกงอีกนี่ คือจะกิน กินยามเลยก็มีเบอร์แซ่บตลอดนะแกงหน่อไม้นี่ หน่อไม้ยามแล้งเนาะเขาก็สิมีอันผักขะแยงห้าวพร้อมมาเซอร์เนาะ จังหน่อย เดี๋ยวไก่จะปรุงเขาจังเซอร์เดี๋ยวเขาจะปรุงเซอร์เป็นหนูก่อน นี่ เขาก็ได้ดอกมาโบบมานิดนึงไปเบิ่งมาโบบฮาโซนกัน โอ้ยมาซัมโปมือนี่ก็เลยย่าซะเสียดายเพิ่นเนาะมันน้อยโพด ได้ดอกมะโบบมาหน่อยหนึ่งนี่พี่น้องดีเซอร์จะหน่อยหอมโลดจะได้แต่ว่าเราไม่ได้ผักคะเซอร์มื้อนี้ แกงเซอร์หม้อน้อยพอดีโลดอุบๆโลด นี่กำลังอยู่พดเดี๋ยวตองประเดะเซอร์เลยพี่น้อง พดไว้แท้ได้ มื้อนี้ก็มาเปิดคลิปแบบตอนค่ำเลยนะ เซอร์ประเดะซิโนโนจักหน่อยเนาะ เซอร์ประเดะหนู <laughs> มือกล้องกำลังมาตอนนี้ค่ะจะให้มือกล้องจับเนาะพี่น้อง กำลังเริ่มผดเนาะมันก็ตองประเดะลงไปเลย ป้าหม้อนี่คือจีซิงิ่งๆ เซอร์มาเตียวล่อพร้อมจักจี้ให้เลยมาเตียวล่อที่เอามาเตียวล่อมาเซอร์ แกงกินแหลงก็แซ่บได้ คันเฮาเยอะเนาะตอนแหลงหรือว่าตอนเที่ยงก็แซ่บ แต่ว่าคักแท้ก็ตอนเที่ยงตอนบ่ายๆเนาะแกงหน่อไม้แห้งคัก แต่เว้าเนาะเว้าพื้นคันเยอะอยู่กินนะยามเลยก็แซ่บ เสียดายแต่ไม่ได้กระปูมาเซอร์เซอร์กระปูหนาแห้งแซ่บ ได้หอยจูบอีมาเซอร์แห้งคัก ไม่คมค่ะ นี่พี่น้อง เคี้ยวๆจักหน่อยเนาะนี่ แกงหน่อไม้เฮากะ สีเขียวๆ กำลังโพด สดหมดทั้งน้ำทั้งตอนแล้วนี่ โอ้ยประเดะหยังอยู่เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟอีกก่อน เดี๋ยวจะไปเอาอันนะมาเสิร์ฟ ผักขะแยงห้าวมาเสิร์ฟก่อน เตียงวิน ถ่ายใกล้ๆแน่ ป้าปวดขักอะไรบัดนี้ จังแม่นแสบแล้วแล้วแนวนี้กะ แกงรวมมิตร บ่แม่นว่าแกงอันนั้นดอกนี่ นี่ผักขะแยงเฮากะ ผักขะแยงห้าว นี่มะเผ็ดดิบเฮาก็สิเอามาเซอร์เนาะ กัดแหน่จักหน่อยจักใดเนาะ กัดเสบไปพี่น้อง เซอร์มาเตียวดิบกัด แกงหน่อไม้เข้ากันอยู่ได้ <laughs> ลานมาแต่อาบน้ำ ลืมว่าเห็นกล้องบ่ พูดเอาไปทั้งนั้นเลย ซื้อมาเตียวรอสามหน่วยพอเนาะ พอได้กัด แกงกระดูกบ่หรือว่าแกงเห็ดอันนี้ แกงโหลม แกงหน่อไม้ก็บ่แม่น <laughs> แกงโหลมมิด ตอนนี้ก็ผดแห้งแล้วแกงหน่อไม้เฮาค่ะ สิจะมาซีมมันก่อนเนาะ ข้าวเบอร์น่าจะใกล้จะสุกเลย โอ๊ะ <laughs> มันดาดมือ โหนกระดูกหักอะไร แสบพี่น้องเอ้ย ดาดมือ ซีมอีบันหนึ่ง ใส่ไปหนูอีกนิดหนึ่ง เราจะเอาดอกมาโบบลงไป ผักกระแยงพร้อม ผักกระแยงห้าว ผักกระแยงแบบเฮาตะแห้งอะนะ นี่เฮาอัน แช่น้ำเรียบร้อย ลงไป นี่ผักกระแยงเฮาลงไป ดอกมะโบกแน่นี่เลยคิว หอมผักกระแยงยามแลง เพราะว่าเฮาตะ หล่มไว้เนาะ พอเราจะแกงแล้วเราก็เอามาแช่น้ำจักหน่อย หอมได้ ดอกมะโบกเสียดายแต่ไม่ได้มะโบกอ่อนเนาะ ใส่กระดูกนี่ อุ้ย อ้าหอมผักกระแยงเนี่ยบัดนี้ ป้าแฮงแซ่บพี่น้องเอ้ย อร่อยจริงๆ แซ่บหนูอำลำอำลำเลยเสือกระดูกเนาะ แซ่บอีหลีเสือเห็ดแน่ ป้ามาเตียวรอพร้อมกัด แซ่บ หอมผักกระแยง ซีมตลอดด้วยนี่หนูคักอะไร แซ่บพี่น้องไอเดียวเราอย่าเอาอันนั้นมาตักเนาะมันจะสุกแล้ว เตรียมอันถ้วยก่อนพี่น้องเอ้ยไปเอาถ้วยก่อนเนาะ ตัวนี้เนาะ เอาถ้วยก่อนมาตัก ตอนนี้เราก็ สุกแล้วพี่น้องตอนนี้แกงหน่อไม้เรา เราก็จะตักแกงหน่อเลยเนาะ หอมขนาดพี่น้องเลยมาเด้อมากินน้ำกัน โอ้ยยาวยืด นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้แซ่บๆนี่ เคี้ยวคักๆหน่อไม้กะเพราะว่ามันเป็นหน่อไม้นาแล้งเนาะแนงมัน เสือเห็ดนางผ้าแหน่ป้าแซ่บคักปานยังพี่น้องเอ้ย สดหมดทั้งน้ำทั้งตอนเลยมีหิวข้าวแหน่จังหน่อยเนาะ อืมเต็มถ้วยอะยะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินแกงหน่อไม้ยามแลงนำกันเด้อพี่น้องนี่เนาะ เต็มถ้วยคักปานยัง สดกิน อืมตรงหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักแกงหน่อไม้มื้อนี้ แกงหน่อไม้เฮาก็สุกแล้วพี่น้องกะสาวดาวก็สิได้ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องกะคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี